เอา เออโอ้ยละเฮ็ดเล่นอยู่เว้ย เอ้ยบ่อยู่ เอาครับผมเดี๋ยวมาชมโกแขกงัด ต้นไม้ต้นนี้ลงครับ กกอีหยังบุนี่ กกบกบอก มาชมโกแขกลองกำลังรถหน่อยครับ ดินเปียกคัก อ๋อโกแขกเสียวออกอีหลีเด้นี่ ที่แรกว่าเฮ็ดคอนเทนต์ว่าซั่นบัดนี้เอาอีหลีว่ามันติ่ง <laughs> ว้ายมันเหยียบบ่ก็คันเร่งก็เดี๋ยวนี้โอ้ยบ่เหยียบคันเร่งรถจังเม็ดเว้ย มันบวมแหละมันสิล้มแล้วรถน่ะ บ่แม่นต้นแห้งนะครับเนี่ยนั่นต้นมันต้นน้อย เอาเฮ็ดจังได หางปาดบ่บัน พวกแขกว่าบอกแล้วว่าจะเฮ็ดเล่นมันสิออกอีหลีว่าติ กกยังแหละลัดนี่ ใบคือกกบกนี่เว้ย แต่ว่าแม่นต้นบก ต้นบกมันต้องเหนียวกว่านี้
หงายหลังเลยว่ะ
เอาลงไม่ลงครับผม ยังบ่ลงครับ เนาะ เดี๋ยวลงท่าใดกันเนี่ย ว่ามันจะเฮ็ดเล่น มันเอาลงอีหลีครับ เห็นว่ามันแห้งอะครับ ค่อยๆ มันก็ใจขาดเต้นรถ <laughs> พอแล้วบ่ ถมไว้แล้ว เอา เดี๋ยวทางนี้บ่ เอา ลงบ่ลงครับ รอบนี้ แต่ว่าต้นมันเซ่แล้ว มันน่าจะลงนะ เอา โอ้ <laughs> ตากล้องก็จะล้มเพราะตากล้อง โอ้ย ลีลาอยู่นี่ละ เดี๋ยวลงก็ลงได้เถอะ เออ โอ้ย ละเฮ็ดเล่นอยู่เว้ย
ได้โลไหม โล 3ไหม
เอาออกบ่ออก เอ้ยบ่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ ของแท้ของแท้ บอกว่าเฮ็ดเล่นๆมันเอาอีหลีเว้ย เออดันไปว่าบาทนี่ โอ้ เอาครับผม เอาลงแล้วก็เอาหนีที่ละบาท ฮะ จังได หัวหน้าไง โอ้เดี๋ยวลงได้อีหลีว่ะ แน่นอนของมันอยู่ มันเป็นมากกว่านี่ครับรถแหม่ โอ้ย โอ้แม่งเงาไงหุ่น เอาวะลัน อย่าโดบอย่าโดบ แม่งเงาตัวไง อ่ะเรียบร้อยครับผม โอ้ยว่ามันสิบ่ออก